ฝันเห็นกระเป๋าสตางค์ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับเราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับให้ท่านเลือกนะครับโดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับเมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับจะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆรอบตัวท่านอาจจะมีความล่าช้านะครับหรือว่ามองไม่เห็นนะครับคำตอบหรือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ความสำเร็จต่างๆนะครับท่านอาจจะต้องพยายามอย่างหนักนะครับ มาแล้วในอดีตนะครับในเรื่องงานนะครับท่านเองอาจจะไม่ค่อยชอบเปลี่ยนงานเท่าไหร่นักนะครับ ชอบที่จะทำงานไปนานๆเหมาะสำหรับงานราชการหรืองานพวกรัฐวิสาหกิจนะครับน่าจะเหมาะสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับแต่ว่าสถานการณ์ เรื่องงานก็อาจจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับเรื่องงานอาจจะทำไปวันๆนะครับเรื่องการเงินก็พอมีให้จับจ่ายใช้สอยแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับเรื่องความรักนะครับก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นักนะครับอาจจะมีเรื่องเบื่อๆหน่ายๆกันไปนะครับยังไม่ค่อยเห็นความสมหวังเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในอันนี้ท่านก็จะมีโอกาสนะครับได้รับสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆมิตรภาพดีๆจากคนรอบข้างนะครับ หากท่านอยากจะขอความช่วยเหลือใครนะจากเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าคนรอบข้างก็ถือว่าจะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับแต่เพียงแต่คนรอบข้างนะครับอาจจะสามารถช่วยเหลือท่านได้จริงหรือเปล่าอันนั้นต้องไปดูอีกทีนะครับบางครั้งเนี่ยเราไปพึ่งคนที่ไม่สามารถช่วยท่านได้ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า เรื่องต่างๆที่เขาไม่ได้เชี่ยวชาญเราดันไปพึ่งเขา เราทำเองอาจจะดีกว่านะครับเพราะนี้ในตรงนี้นะขอให้เลือกที่ปรึกษาดีๆแล้วเราเราถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ไพ่ใบที่สามนะครับในสถานการณ์ในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกมีความสูญเสียอาจจะเป็นการสูญเสียสิ่งของหรือคนที่รักที่ใกล้ชิดนะครับแม้กระทั่งการสูญเสียเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองนะครับอันนี้ ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เข้ามานะครับรวมถึงนะครับในการค้ำประกันนะครับ ค้ำประกันในช่วงนี้ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเดือดร้อนนะครับจนท่านต้องมาใช้หนี้แทนคนอื่นนะครับการงานอาจจะมาถึงจุดที่หมดความอดทนนะครับแล้วก็อยากจะออกจากสถานการณ์ที่แย่ๆที่เป็นอยู่นะครับ ตอนนี้ให้ระวังนะครับในเรื่องสุขภาพของท่านเองให้มากนะครับ ในเรื่องของการงานก็มีโอกาสนะครับจะขัดแย้งกับ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับในออฟฟิศได้นะครับ ใน บ้านเรือนในครอบครัวต้องระวังนะครับมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านจะเจ็บป่วยนะตรงนี้เราก็พยายามดูแลสุขภาพของท่านให้ดี ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับที่ เป็นอยู่นะครับอาจจะมีความล่าช้านะครับหรือว่าไม่ สำเร็จไปตามที่ท่านคาดหวังไว้นะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเป็นพักๆทำให้ท่านท่านต้องเสียเวลาตามแก้ไขนะครับท่านอาจจะพบว่ามีความขัดแย้งกับบุคคลอื่นนะครับอาจจะหงุดหงิดนะครับหรือว่ามีงานเข้ามางานก็ไม่เสร็จไม่เสร็จนั้นไม่ใช่ว่างานเยอะนะครับแต่ว่างานนั้นอาจจะต้องอาศัย ความร่วมมือจากคนอื่นเขาไม่ความร่วมมือนักนะครับตรงนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะขัดแย้งกับคนอื่นได้นะครับควรใจเย็นนะครับแล้วก็ใช้การ ประนีประนอมเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากนะครับในช่วงนี้นะครับก็ควรระมังระวังนะครับในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของเอกสารอาจจะมีปัญหาติดขัดทำให้งานช้าลงได้นะครับตรงนี้ก็ ต้องดูดีๆนะครับในเรื่องเงินนะครับอาจจะมีปัญหาติดขัดเป็นช่วงๆนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แย่มากนักนะครับในเรื่องความรักก็เหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับทะเลาะกันบ่อยนะครับทางที่ดีก็ควรจะสงบปากสงบคำเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งตอบโต้อะไรในช่วงนี้นะครับต้องเวลาที่ต้องอดทน หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขหก หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบสองและหมายเลขห้าตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขห้าหมายเลขหกและหมายเลขสิบสอง